เอาดีกูโคตรเดี๋ยนี้เออสีตันเอาเด้อเอ่ะสีตันเอาสบายดีพี่น้องสบายดีเอฟซีเด้อสุขสุกคนเด้อวันนี้ฮัสิมาทำไอ้นู่นตำกระปุกดือว่าตำขนมจีนนั่นเองเนาะแม่เนาะวันนี้เขามาลองเปิดคลิปสามคนเนาะพี่น้องแปลกแม่เนาะเพราะว่าใครเปิดที่ใคราเรียกว่าเปิดคลิปน้ำปกติน้องอันเปิดคลิปน้ำเนาะพี่น้องวันนี้ มาเปิดคลิปจะเล่ามือถืเหาอเออเอาโทรศัพท์ใหม่เดี๋ยวโทรศัพท์ใหม่้องอันเลยเนาะโทรศัพท์หลุดยังก่อาอัน iPhone iPhone คลิป iPhone X ตัวไหนใส่ราคาสองหมื่นได้ผมไหนคอยได้เถิงเบอร์เทิงมันกลัวมันไปคอยได้ใส่ราคาหมื่นเดียวเก็บเงินกระสิตได้ของอันเนาะสามสิบอันนี้ก็ยังผ่อนปีใหม่ยังว่าท่นบีดยังน้อยหนึ่งเนาะยังว่าท่านในบีดซับค่าผ่อนโทรศัพท์ เดี๋ยวเขาจะมาเห็นแมนูลย่งกับว่ามาไมเว้ยตาขนมจีนแม่นตามขบุญตอนนี้เขากาลังขังหมออยู่จังหน่อยขังหมอแล้วเขาสมาตาเนาะเขาหลวกขบุญแล้วนาอหอยพี่น้องไปตามเลยนล้วาซื้อมาดลวเขบุญเนาะเขาดิยุ่มกันใส่มันดื้อแพ่างกหนึ่งสี่พันกว่านหน่อยน้องวอมเนาะสองเกาะเขาซื้อมาเดี่ยวเดี๋ยวเกาะหนึ่งซ้หนี่งลวเขาซืมาสองเกาะเขาฮิทกันมันก็ดื้อแพะ คือเสียคือแพ้นี่หละตระหิดกันกัดนะครัเพตะกีอกกาะใหญ่นึงกาะโซ่สามพัหน่อยจองกาะหาพัแต่ม่มีมากเกาะม่นอยครดตัวอดเยเดี๋ยว่เนียมากระเดี่ยวเลยนี่กี่ครงอยู่ด ดวกซั göster, กม, like มันสุกนี่ไดดวกซัมันใหญมันเศษขาดหายเศษมันอันนี้เนาะหายเศนมันเ่แบบุยยูยนุ่มๆเนาะนุ่มๆเมันเปื่อยเปื่อยมันคือตาเบิี่เนนาะเพิรงเนี่ยเบิ่งกระหุงกาเบิ่งพอเลยเนาะพรเขาเสดแป๊บเดียวเนาะพอรกเนน้องพังหอดเียข้าวดีอะน้องโอ em lasse, ้แ ปทีกีตั้งมาไม่เนี่เอามาเอามาหังอกีได้ยินเอาวับุ้งมยเอามันจะเบดังนั่นึงไม่ดีวะปีจ้บบ่ได้ดอกมือเด็กมันโอ้ยับได้บใส่เอาดูอ่ล้เอาหิเบดตักมาใส่หมอเ้ยกันนะเอามาากซะ bơm của <laughs> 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 mình để con này thôi. à, khác quá lạ, đó. một vịt, เียดายูดเสียอว่าฝกทีออเสียแผ่นดื้ออีปีมันเศ้าเป็นกระเพาะเลยคืออืมันเศร้าลมันซากกซากกซาเวิดเนาะคื้จะวมากินเปมนเศร้าเลยเรากินเอะไรอีปีเมนบ่าเป็นเความขีดเ้อ ว่าบีโซ่ซีมือเนอยหนเนาะตำชแฉบได้ยุ่ยอเมือกินแสบได้มึงะวะเไปเฮ็ดกินน่อยได้เฮ็ดกินทำกะเฮ็ดคู่มือดแดงตมหอยกินเนาะบอยปีตมมาแบพอดีโอ้ยคอุ่อ่นยายเป็นนะนะนะคูจอยเกินะ เต็มเนาะแบใส่ไปรหลดประเด็กเกือเปนเงยอยยังกะก้าวมันกินเด้เตอรปันเสบเอรประเด็กโฆษณาประเด็กอไหมเอาประจังโอ้หัวสองลังขนาดนั้นหัวังมัหัวลังเขแบบเอฟซีกัซื้ออยู่แล้วเขนบอกปีคลาย สดีสนุกสนุกอ่นเอซีหูว่าเอต้องชอยเรือเกกูนกันมนกระชอยอันนี้บอสประตูเป็นื่อเ้อเอฟซซื่อเนอพี่น้องซื่อเ้อายเขาจานก่อนมาเปเอมาประดบเอาโอ้ยปรุงสลับานพยั่ชนมาองมังนาเอาเอาไปแล้วกูบอกเองมาพ่อแล้วพ่อซอยกันปรุงเนาะ ใส่ใส่ปลาแดกได้ปุ่งเป็นอนเออเออใส่ปลาใสปลาแดกเบบเดียโน่งใหญ่เพือปลาแดกินคอไปเจอต้มให้เาใส่ปลดกปุงใ่อือออน้ตาลวงนึงอที่เหใจเรเอาปใส่ปแดกมันก็บบเป็นน้เป็นกตัของกออกค่ะตัพพริกออกพริกกใส่น้ตาล่องหั่นตัะอนี้ก็มีปลาแดกปลาแดกนิดนึงน่งให้มันนวดเอาเอา่ก็จะปลาแดกนิดนึง มันติดถัวซื đ đ ่อนะบดอกบัวฮะวยง่ัวใส่ได้บอกว่า่ใส่ได้ได้คนหนึ่งบ่เสียไปน้องชนะมักเด่นบ่มักเด่นใส่โต๊ะกับบุ้นกเขิมเก๋จะบวชแล้มาถือไม่เลยมาถือเสื่อกระโปรงหอน ตามกินตอนเพศเนาะหอยหนอกแซ่บๆแบบใบมุ่งแบบตอนใบๆเที่ยงๆก็เอินเที่ยงวัน้ายโดนน้าผู้หงนหนามใช่ไหมก็ี่ว่าอานหนาก็ตรงไปด้วยอนหน้าแนนในหมอจะน้ำหอยเมื่อกจะเคยตามหายผู้จัาวะแบ่งกันเนาะจะกินไปได้เ่อไรก็ต้องแบ่งเนาะเอาจะคอยหมมาใช้น้ำ สมสมมันบานเนาะแสบเนาะแย้ไปปุ๋งถึงแสบกันนี่ก็เป็นตาแสบเนาะบ๊อบเนาะแสบต่ว่าเราก็จะกินเขาบอกเพ่อดีบุหรายบุหรายบ้หน่อยเนาะ6หนึ่ง6แปดพันคือขอบุญมาก อะไรแปดสั้นชิบป้าว่านะทำบ้าแตกมันอีโดและซิมเล้อยูเปนเยื่อเมืจะได้ครับค่อชิมไหมเบิ่งเงอ่อมนน่อหมักบอเป็นจะได้แค่ป๊บปรุงจอเดียวแล้วเนาะเดี๋ยวจะไปชิมไหมงั้นไหมงอชิมปรุงให้ไดจอยก่อนเกลือนิดหน่อยสองสกตานบ๊อบ สี <muitas> ันนี้โยเกตันจิแตกโยนดูชีวิตอันนี้อาีฮะมันโสดนะขออ่ะรมหได้ได้้ามีพักกันในห้องปนอานตาอ่ะอะไรบนาหาูไปโอ้มันเดินอของของคู่ใเออเขา่างยิงเนาะก็แค่คู่กสาโลมันเป็นของคู่กันนี่แหละ ตามเขาปุ้นเยอะๆเนาะวัสดีพี่น้องทายนี่กับวากุ้งเนาะวกุ้งสีกินกับขากุ้งสีกินกับตามขเอ้ยตามเขาปุ้นดื่มไปไก่จะดอบปเตียเดี๋ยว ตงยย้กุ้งุดทกินเขาอ่ะมั้งกินแล้วเออพอดีเกิดจอยก็อันนี้ว่าท่านกินเขาพอดีเดี๋ยวดง่นาะซื้งเสาร์ืก็ด่งขอแค่เป็นขางเารปีใหม่ได้ซื้ หานกรพ่อสือีเนาะพอสือยู่ไเขากินทาานเ่อาพนได้แักไรทงอีกปีเนาะายมอจกระไรมละเอ้ามด้อพ่อพี่น้องม้อคนเพี่น้องลงมือเลยเนาะพูดจ้อยอันตางปี่หม่ปุมหเลยนี่ใช้เป็นปููิน้าาบก้เพ่อสืบบบาาน หาพันาพันบาทบาทมาเด้อพอพี่น้องาอเกออยู่บ่ตำขุ้งบอมาเขาสิ้อขึ้นเ่อมาเด้อพอพี่น้องตขุนอยู่ๆบ้าง่ดูกเอาบุคำอยู่ๆต่ป้ายง่พี่น้องาบซื้อปลากุดกซส้อปนแล้วนองตีไกลมังคำใหญ่ๆมันจัง

เนากนเ้าเน่วเขีบสิพวกเาะมันกูกิกินกูซื้อเข็บอยู่กูบัวเดกานะกูใส่เลยทำขอบุญทำขบุญเออขอกูดิเ่น่าขอบกูเกูสีแดงนะอืมกูจอยสีไงวะดิเซ่นกูไปสีเแล้วกินมบอสมึงกับกูมันจะได้เหตุเห้ากินจางหยอกนะเดี๋ยวสิเพื่น้องเดี๋ยวสิไปืาอทจะคลองวัคซีนก็ว่าจะเจบไปแล้วก็อยาก แถบกูบ้านเนี่ยแถวบุญตะมองห้องบ้านเลยบอน่กชมบ้านเลยขอบคุณขามักแล้วยอยชมาเนาะชมก็มักร้านกับมาชมๆชมบ้านไม่ดื้อมาเด้อหอยพี่น้องไปเบิร์คลิปเนี่ยยำขื่นกับตองคอว่าไปด้อเห็นใ้ฮิวตังเบิ่์ดมึงขื่นหรือเมืองไหนก็ยากอยากเบิร์ดแค่ย้นทบท่นคลิปคนอื่นกินยำขื่นนะก็เปเบิ่์คลิปไปเนาะมือยมึงดูมาต่ำกินแต่ว่ามึงเบิ่์คลิปอยาก มึงมึงเนี่ยมึงอหรกูไปทอนแถวกูเห <laughs> <H> ็นก้าวกินตามอี no ่ยเนาะเป็นดวงมีเห็ดขึ้นมึงมึงเห็นอือมง่ายกินอะได้ต่อยากเที่ยวแถวตอนนั้นแล้วพอเราเห็นมันพันแบบแปลงเนี่ยมึงจะมาเอาพักยังเหลือวที่โต๊ะเอาพักเงินมาได้ตอนอือห้องนิ้วนอตนะน้องนิ้วคือเดี๋ยวไปแบบใหม่มันกินอะได้รหรอกินได้มั้ยมันเยอะห้องนอ่เออครับ แซ่นะนำมาใสมไปซักบักเียเห็ดกินกัแซ่บแม่นบอแซบเาแดกใส่นเด็ดเอดดอกไ่กูแล้วค่ะนี่นะแซ่บี๋ยาักกตองไ่อยากว่าต่กอกินก้อนเดียว กายกิก่อนตะกออ่ะ่ค่อยกินแตงมาตะกอเนาะอันมากินน้อยเดียวมึงก็หุ่นเด้บเอาอันเป็นกระเพาะเสื้ออีกกระเพาะมะกระเพาะมะกระเพาะป้ามะเขาะมือพาอมะเขาะบ่ค่อยกินมะเขาะเสียนยาวเนาะเอาฟังขับยีบไว้เขายืดยืด เกิดในอีกคนอันก็จำกระปุนอยากที่าแงมาเสือมตแบอกอันมาเสื่อได้ื่อกระปุนเปียกมากมมีดีเนาวมันกระเบิดไดเราื่อมากนั่นแปลว่าอะไเสื่อมากเื่อมาเห็ุกระปุนคลายมาจากห่อ่ากินเองสิมากมืเดียวกับเบิรเตาะอ่ รูปบบกลายหนึ่งได้เขีงเขงเขีงอันนี้เขียงหนึ่งโอ้บว oh, ันทองมาถันเสร็ก <h> ินข้าวมันยังไงดีเอาบั้มข้ามีไงบั้มข้เขียนมายังไเนาะโอ้ลืมงไปบั้ขาด้าอะไรเนาะน่าจะทุกนอืมอืม ีเมอร์มาตกมตกฝาแต่ดักดินจนจนสเมืร์หร่เนาาบาักก็มดกินสุดก่อนคํำสุดถ่ายไข่สุด แอบเนาะแอบเนาะแอบเนาะใครพี่น้องบ่ปีตามบ่ปีใหม่ตามบเบิดเลยนะบ๊วยแซ่บคือกั๊งกับจอแซ่บมันแน่ส่วนนี้ก็มีจอมถ้าได้ฉีวัคซีนดีป่ะเดี๋ยวก็นสำหรับคลิปนี้ก็สุดยิดเพื่อนสำเนาด้อพี่น้องขอบคุณขอบใจที่เข้ามาติดตามบ่ปีเด็กอะบิ่งจนจบคลิปเนาะเดี๋ยวกัเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องบาย